ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ผมอยู่ที่ถนนทางหลวงหมายเลขสองสามสองสองนะครับ ตอนนี้จะเข้าอำเภอท่าคันโทนะครับ อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับมื้อนี้ก็มากับยายติ๊กเลยครับนี่ ยายติ๊กนะครับ
แดดลมลมตกค่ะมื้อนี้
เบิ่งอำเภอท่าคันโทนี่ครับนี่คืออำเภอท่าคันโทนะครับ อำเภอท่าคันโทนะครับเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ได้รับแต่งตั้งเป็นจริงอำเภอ ในกรณีพิเศษนะครับเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้านะครับ ได้รับยกฐานะเป็นอำเภอท่าคันโทนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยแปดนะครับ นะครับมื้อนี้นะครับวันที่ยี่สิบสามกันยายนนะครับพาพี่น้องมาเบิ่ง อำเภอท่าคันโทนะครับ จะเลื่อนมาเลยครับนี่ครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับผมก็เคยมาอยู่อำเภอท่าคันโท นะครับสมัยนั้นก็ยังบ่เจริญครับกลับมางวดนี้มีความเปลี่ยนแปลงจังไดนะครับเดี๋ยวพี่น้องตามผมเบิ่งนะครับ นี่ครับสองข้างทางกับตึกล่ามบ้านส่อง นะครับก็ อยู่ย่านนี้สิเป็นเมืองเก่านะครับเป็นหมู่บ้านเก่านะครับอาจสิบ่มีการ สร้างตึกใหม่ๆหรือเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับบ้านก็เป็นบ้านเก่าๆอยู่ นะครับ นี่ครับ นี่เป็นโรงเรียนท่าคันโทวิทยายนนะครับ โรงเรียนประถมนะครับประจำอำเภอท่าคันโทวิทยายนนะครับ นี่ครับโรงเรียนท่าคันโทวิทยายนนะครับ
โรงเรียนขยายโอกาสด้วยกัน
เป็นโรงเรียนขยายโอกาสประจำอำเภอท่าคันโทนะครับ รั้วสแตนเลสสวยงามเลยครับนี่ อำเภอท่าคันโทกับแบ่งการปกครองออกเป็นหกตำบลนะครับ นะครับได้แก่ตำบลท่าคันโทนะครับตำบลกรุงเก่า ตำบลย่างอุ้มนะครับตำบลกุดเจ็กตำบลหน้าตาล นะครับและตำบล ดงสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวนี้ผมกำลังอยู่ย่านอำเภอท่าคันโทย่านหมู่บ้านเก่าอยู่ครับนี่เป็นเป็นอำเภอเก่า บ้านท่าคันโทนะครับ เดิมนี่อำเภอท่าคันโทก็เป็นตำบลหนึ่ง นะครับอยู่ในอำเภอสหัสขันธ์ นะครับต่อมาแยกออกมาจากอำเภอสหัสขันธ์นะครับมาเป็นอำเภอท่าคันโท นะครับ เป็นอำเภอสุดเขตแดนนะครับ ของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยครับ ด้านทิศเหนือนะครับ ก็ติดอำเภอศรีธาตุ ติดอำเภอวังสามหมอนะครับ สุดเขตอุดรธานี นะครับ โดยมีลำน้ำเปล่านะครับ ที่ไหลลงไปเขื่อนลำปาว นะครับ เป็นเส้นแบ่ง ระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์กับจังหวัดอุดรนะครับอำเภอท่าคันโทอยู่สุดเขตพอดีครับ เมื่อนี้มีโอกาสนะครับพาพี่น้องมาเบิง นะครับความเปลี่ยนแปลง นะครับ ตรงนี้ก็อาจสิบ่มีความเปลี่ยนแปลงวันใดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสิมีย่าน ที่เป็นเมืองใหม่นะครับ เกิดใหม่นี่จะเลื่อนเลยนะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับ ผมที่พาพี่น้อง ไปเบิ่งนะครับ เอาครับชมต่อครับนี่คืออำเภอท่าคันโทนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ช่วงนี้ผมอยู่บริเวณบ้านเก่าอยู่ครับนี่เป็นบ้านเก่านะครับ ของอำเภอท่าคันโท นะครับ นี่สิเริ่มแล้วครับบ้านนี้สิเริ่มเป็นเป็นคล้ายๆเป็นเมืองใหม่นะครับ ที่จะเริ่มขึ้นมา หรือที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ครับจังร้านนี่ก็ใหม่เลยครับนี่ร้านนี้ไงนี่บ่เคยเห็นแต่ก่อนนะครับ นี่ครับแถวนี้แต่ก่อนสิบ่มีครับ นี่ก็เริ่มจะเริ่มเริ่มมีมา ที่หลังครับนี่ แต่ก่อนที่เป็นป่าทั้งหมดอยู่นี่นะครับ สมัยปีสองห้าสองหกนะครับ ผมเคยมาอยู่ครับนี่ นะครับ เป็นป่านะครับป่าริมห้วย นะครับ แต่ว่ากลับมาบัดนี้ประมาณสามสิบสี่สิบปีนี่ เป็นตึก นะครับ ถนนก็ขยายกว้างขึ้นครับนี่ ถนนขยายกว้าง อันนี้ที่เห็นนี่คือวัดสามัคคีธรรมนะครับนี่ เป็นวัดสามัคคีธรรม
โอ้วัดใหญ่ได้นี่
วัด
อืม
วัดหลายวัดครับอำเภอท่าคันโทอันนี้เป็นวัดหนึ่งที่แต่ว่าก็ใหญ่
อืมอันนี้ศาลหลักเมืองบ่เนี่ย ใช่ศาลหลักเมืองหรือเปล่าทางซ้ายมือใช่ใช่ อันนี้ขายยัง
แม่นบ่
ทางตรงตรงแม่นอยู่ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองอำเภอท่าคันโทครับเมื่อกี้นี่ครับเป็นย่านธุรกิจที่เกิดใหม่เลยครับนี่
จ้า โอ้ตึกล่ามบ้านช่องใหญ่ขึ้นเลยนี่
โอ้ยบริเวณนี้แต่ก่อนนี่สิเป็นป่าทั้งหมดเลยครับอยู่นี่บ่มีหรอกครับบ้าน
บ่ได้มาเกือบสิบปี
บ่เป็นสิบแล้วสี่สิบเกือบสี่สิบปีครับ นะครับจากปีสองห้าสองหกมาก็นับเบิ่งก็เกือบสามสิบสี่สิบปีนะครับ
เออแม่นละเนาะ แม่นแม่นจ้ะ
บริเวณนี้เป็นป่าแต่เดี๋ยวนี้สิเป็น
ร้านรวง
ร้านร่วงเป็นตึกทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวเบิ้งฟังนี่ก่อนครับที่มีอีกฝั่งหนึ่ง
อาคารย่านธุรกิจ
อ่าผมจะพาพี่น้องไปเบิ้งฟังทางหุ่น
จ้า
นะครับโอ
ตลาดแห่งใหญ่ค่ะ
้เป็น
โอ้อันนี้ร้าน
เปลี่ยนแปลงหลายครับถ้าว่าง่ายคือเจริญขึ้นหลาย
เฮียทองผักสดว้าร้านทรงผักสดอันเนี้ย
นอย่ายนอนี่มีหอดปั๊มปตทนะครับนี่
จ้า มีเบิร์ดสุอันสุแนว
นี่ครับปั๊มปตท
เจริญรุ่งเรือง
นะครับถือว่าเป็นเมืองใหม่ของท่าคันโทครับบริเวณนี้เกิดใหม่เนี่ยครับ เดี๋ยวเบิ้งฟังนี่ก่อนผมยังจะพาพี่น้องข้ามไปเบิ้งฟังนั่นนะครับ ถนนก็ขยายกว้างเปลี่ยนแปลงหลายครับ แต่ก่อนก็สิมีแค่ตำบลนาตาลนะครับตำบลท่าคันโทแต่ก่อนนะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นหกตำบลนะครับถือว่าประชากรหลายขึ้น อันนี้แม่นอย่างใหญ่นี่
อันนี้ศูนย์การศึกษานอกระบบ
โอ้ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน
และการศึกษาตามอัธยาศัย
นี่ครับสัญลักษณ์ของอำเภอท่าคันโทนะครับนี่คือคันโท
นี่ทุก โอ้ โทตัวนี้คันโท
นะครับคันโท
โอ้บักไง
นะครับ
โอ้
เดี๋ยวไปอีกจักน้อยครับ
อืม
ไปให้สุด นี่ครับสิโพพาพี่น้องเขาในใน ซอกในซอยแล้วครับ
ทางซ้ายสิเป็นสถานีตำรวจซอยเข้าไป
สิพาพี่น้องเบิ่งในย่าน
นี่เป็นลานล่วงนี่แม่โอ้
ที่เจริญ
คักคัก
นะครับ คือแถวถนนใหญ่นี่ครับถนนหมายเลข อันนี้เป็นหมายเลข อ่า สองสามสองสองนะครับหมายเลขถนนทางหลวงหมายเลขสองสามสองสองเดี๋ยวผม ขับรถตรงนี้นะครับ นี่ครับตึกแถวนี้โอ้แต่ก่อนนี่มีแต่ป่าทั้งหมดเลยครับนี่พวกมีดอกตึก นะครับ เกิดใหม่ทั้งหมดอยู่นี่ นี่ครับ คุณนะครับตึก ล่ามบ้านช่อง
อืมตึกเราส่ง เกิดขึ้นใหม่หลายเนาะ คุณน่ะ โอ้เนื้อที่เต็มไปเลยแต่ก่อนมันเป็นป่าเป็นอย่างนี้
อันนี้เป็น เป็นสามแยกหนองแซงไปอำเภอหนองกรุงศรี
กลับเนาะ โอ้ทางสิเฮาสิกลับ
ไปสารขันเขากาฬสินธุ์นะครับนี่
ดีเติบเด้ซุมื้อนี่
โอ้ถนนดีครับ
ดีเติบจ้าสร้างใหม่
เดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่งฟังทางนี้นะครับนี่ อำเภอท่าคันโทถนนกว้างครับก็เลยถ่ายทีละฟังให้พี่น้องเบิ่ง นะครับอันนี้เป็นปั๊มน้ำมันข้านเทค นี่คืออำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
โอ้อันนั้นอะไรนะโอ้ห้างทองกรุงเทพดอลลาร์
ย่านธุรกิจเลยครับนี่
ห้างทองก็หลายเด้อจ้ะ
โอ้ห้างทองกรุงเทพ
ห้างทองหลายเด้คุณนี่แต่ห้างทอง
ถือว่า
แสดงว่าเศรษฐกิจดีมากเลยจ้ะ
รถจอดได้หลายนี่อันนี้เป็นเซเว่นเป็นตลาดนะครับตลาดเช้าตลาดแลง
ตลาดจ้ะ ตลาดแรง
อยู่น้ำกันเมื่อนี่ครับนี่ตลาดสดเทศบาลตำบลท่าคันโทนะครับ
ใหญ่เติบพี่น้อง
ใหญ่ๆคนสิหลายเลย
อืม
นะครับย่านธุรกิจนะครับของอำเภอท่าคันโทนะครับ
อยากปลาหมึกจัง
ท่าคันโทใหม่ครับนี่นี่นี่ครับ ร้านทองกันหลาย เอาพาพี่น้องเบิ่งนะครับนี่
คุณน่ะร้านทองกาบสาบเลยหลาย หลายล้านสี่ล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้าน โอ้โห
โอ้นี่ขายมือถือ
มือถือ
นี่ก็เป็นร้านทองอีกร้านหนึ่งครับนี่ ซื้อร้านอย่างใหญ่
กวงอาเฮงเยาวราชจ้ะ อันร้านขายมือถือก็หลายเลย
อืม
ขึ้นมาร้านขายลอตเตอรี่
ออกมานี่ก็วัดสามัคคีถ้ำคือเก่านะครับ
วัดกับบ่ไก่เนาะอยู่ในเมือง อืมอ่อนซ่อน
เอานี่ครับบัดนี้เอาผมถ่ายกลางถนนเลยเบิ่งสองฝั่งพร้อมๆกันนะครับบัดนี้ นะครับผมสิแลนเล่นขวาให้เห็นว่าอำเภอท่าคันโทนี่นะครับมีการพัฒนา ขึ้นหลายครับ
ถนนซีเล่นกว้าง
อ่าผมเคยมาอยู่ปีสองห้าสองหก เทียบกับเดี๋ยวนี้นะครับประมาณสามสิบกว่าปีเกือบสี่สิบปีนี่ โอ้ถือว่าพัฒนาหลายเลยครับนี่
เราก็เก่งอ่ะ
พัฒนาหลายเลยนะครับนี่คืออำเภอท่าคันโทนะครับ ความเจริญนี่หลาย
ส่งผักสดอยู่คุณ
นะครับ
เนื้อทองผักสดป้า ขายทุกอย่าง
อำเภอท่าคันโทแต่ก่อนเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอสาตะขันนะครับ
แม่นจ้ะ
แยกออกมาเป็นอำเภอท่าคันโท นะครับเมื่อพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับ โอ้ยธุรกิจหลายนะครับอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เมื่อนี้วันที่ยี่สิบสามกันยายนนะครับสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับผมมาโอกาสผ่านมากกับทายพี่น้องในเบิ้ง นะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาลงไปอำเภอหนองกรุงศรีนะครับ อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
โอ้หลายแยกแท้ไปทางไหนเราบ้านนี้เนาะ โอ้นี่นี่นี่เข้าช่องนี้
เอาทายมาด้านนี้
พี่น้องเอ้ยวิวงามครับ
ด้านนี้ก็ยังเป็นอำเภอท่าคันโทอยู่ครับเอาทายช่วงนี้ให้พี่น้องเบิ่ง
เคยอยู่
ภูโน
ภูโน
ภูพระนะครับนี่นี่ครับนี่ นี่ก็ถือว่าแต่ก่อนเป็นป่าได้ครับนี่ก็ได้เป็นบ้านคนเหรอครับออกมานี่
คุณเป็นร้านรวง
ครับแต่ก่อนก็โอ้ยมาแถวนี้ปีสอง ห้าสองหกมาแถวนี้ย่านนะครับย่าน
ป่า
เออเป็นป่าเพราะว่าอาจ ออกไปจักหน่อยก็เป็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับบ้านคนออกมาหลายครับนี่ นะครับอีกจักหน่อยที่เป็นโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลท่าคันโท นะครับ ถือว่ามีความเจริญเร็วครับนี่โอ้บ้านหลังนี้สวยใหญ่นี่ครับ
อืม
ว้า
นี่เพิ่นอนุรักษ์ไว้เห็นบ่นี่เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงแล้วต่อเติมข้างล่าง
ครับ นี่นี่นี่ครับนี่เอาบ้านออกมาใหม่เลยเนี่ยบ้านมาตั้งใหม่อันนี้เป็นรีสอร์ทบ่นี่
หนึ่งสี่เก้าพะนะ
นี่เป็นบ้านบ่
เพิ่นสร้างอยู่จ้ะ
อืม
ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร สงสัยจะเป็นรีสอร์ทแหละ สร้างสร้างขึ้นโอ้สร้างขึ้นหลายเนาะเจริญหลาย
อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายไปฮอดโรงพยาบาลนะครับก็สิ หยุดถ่าย นี่ครับที่เห็นเป็น
ผู้โน่วะติ
ที่เห็นเป็นบ้านพักนี่ครับ
อืม อืม
นะครับเป็น โรงพยาบาลนะครับที่ที่เห็นเลี้ยวเห็นนี่ครับ
อืม
นี่ครับเป็นรูปตาโรงพยาบาล โรงพยาบาลท่าคันโทนะครับอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์
โรงเรียนอนุบาลพรวิดลอ๋อ
นี่ครับ นี่คือโรงพยาบาลนะครับอำเภอท่าคันโทนะครับ เส้นทางนี้สิไป อำเภอหนองกรุงศรีครับหนองกรุงศรี นี่ครับ โรงพยาบาลท่าคันโท นี่ครับประตูเขา นี่ครับโรงพยาบาลท่าคันโท
โอ้ โอ้พัฒนาหลายจ้ะ ใหญ่เลยนะระดับจักเตียงบ่นี่
อืม
โอ้พัฒนาหลายอยู่จ้ะ อื
บ่ต่ำกว่าหกสิบเตียง
มอืม
นี่ครับโรงพยาบาลท่าคันโท ครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับกับยายติ๊ก สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อืม
โอ้ยผู้โน่ตัวนั้น ปลามหาผักหวานตินั่น <laughs> อันนี้เทศบาลตำบลจ้ะ
ตำบลหน้าตาลเป็นตำบลหน้าตาล
จ้าเทศบาลตำบลนาตาล ยินดีต้อนรับพะนะ อืมก็ยังเป็นป่าอยู่นี่ป่าหาเห็ดอยู่นี่พี่น้อง ว่าแต่เห็ดหลายแท้ มึงเนี่ย ยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่ครับพี่น้อง นี่ โอ้ยอ่อนซ้อนดิ คุณน่ะต้นไม้มีแต่ต้นนี้